สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปกแดงงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ผู้ติดยาคือผู้ป่วย บำบัดรักษาฟรีไม่มีความผิดสายด่วน 1567 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นภาพหน้าปกของงวดนี้นี่นะคะใน 16 กันยายนนี้นะคะ ก็มาดูผลงานย้อนหลังกันบ้างเนาะผลงานย้อนหลังนะคะ ในปกแดงนะคะก็เป็นภาพความฝันจากตำราพม่านะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับ 83 และ 32 สำหรับมะยงชิดนะคะ เราแปลได้ 216 แล้วก็ 218 นะคะ ก็มีความใกล้เคียงนะคะ เมื่อเราเอา 6 ออกและ 8 ออกนะคะ เติม 0 เข้าไปก็จะได้ 210 นะคะ มาในเลขท้าย 3 ตัวนะคะ แล้วก็ปัดการก่อตั้งของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เริ่มก่อตั้ง 2540 ก็เข้านะคะเป็น 604 นะคะ เลขท้าย 3 ตัวเหมือนกันนะคะ ก็ตามกันต่อนะคะกับปกแดงงวด 16 กันยานะคะ มาดูผลรางวัลย้อนหลังนะคะ ในแต่ละปีกันบ้างนะคะ 16 กันยา 60 นะคะ ก็ออก 170 143 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวก็เป็น 71 นะคะ เข้าสู่การตามหาตัวเลขนะคะ ก็เราจะสังเกตเนาะว่า ปกสลากของปี 2565 นะคะ มันจะเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ไม่เยอะเนาะ ก็จะเป็น ปกชุมชนนะคะ แล้วก็ปก นามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์ แล้วก็จะเป็นวันสำคัญต่างๆนะคะ ก็ล่าสุดก็เป็น สายด่วนนะคะ 1567 นะคะ ก็สังเกตนะคะ เป็นเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆนะคะ ก็ เมื่อเราดูนะคะ เขาก็จะบอกใบ้ตัวเลขมาให้นะคะ ในหน้าปกนั้นๆนะคะ แอดจะพาย้อนหลังดูนะคะสำหรับ ปกแรกนะคะ ที่เกี่ยวกับวันสำคัญเนาะ คืองวด 16 เมษายนนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันสถาปนานะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขอยู่ในนั้นนะคะก็เป็นวันที่ 5 เมษายน แล้วก็ครบรอบ 83 14 เมษายน กระทรวงการคลังครบรอบ 147 ปีนะคะ เรามาดู 05 นะคะ ตัวแรกนะคะ ออกใน 16 กรกฎาคมแล้วก็ 1 มีนานะคะ ต่อไปเป็น 83 ออก 16 สิงหาแล้วก็ 1 กันยานะคะ แล้วก็ 14 ออกในงวด 1 สิงหานั่นเอง ต่อไปเป็น งวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ 2 พฤษภานะคะ มีตัวเลขคือ 1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะคะ ก็ออกแล้วนะคะ ออกก่อน ที่จะมาเป็นวันแรงงานก็คือในงวด 1 เมษายนนะคะ ออก 10 ล่างนะคะ แล้วก็ 16 พฤษภาคมนะคะ เป็นวัน พืชมงคลนะคะ วันที่ 13 พฤษภานะคะ 13 นี่ยังไม่ออกนะคะ แล้วก็งวดวันที่ 24 สิงหาครบรอบ 1 ปีปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดนะคะ ก็ในงวด 16 สิงหานะคะ เขาก็นำมาออกแล้วนะสำหรับ 24 นะคะ ออกก่อนนะคะ ก็คืองวด 2 พฤษภานะคะ ออก 642 แล้วก็ออกในงวด 16 สิงหาเช่นกันนะคะ ออกเป็น 42 เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นล่างเนาะ เราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าตัวเลขไหนบ้างที่ยังไม่ได้ออกนะคะ ก็ ภาพปกแรกนะคะ 16 เมษายนนะคะ ครบรอบ 147 นะคะ 14 ออกไปแล้ว 17 ก็ออกไปแล้วนะคะ เหลือ 47 นะคะ แล้วก็ 13 พฤษภานะคะ 13 ยังไม่ออกนะ แล้วก็ภาพปกสลากของงวดนี้นะคะ เกี่ยวกับ ผู้ติดยานะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าบำบัดรักษาฟรีนะคะ ไม่มีความผิด สายด่วน 1567 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง 42 ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ 15 ก็ยังไม่ออก แล้วก็ 56 ยังไม่ออกนะคะ ส่วน 67 ออกไปแล้ว 57 ก็ออกไปแล้วนะคะ ก็ 15 ก็ออก เอ้ย ขออภัยค่ะ 17 16 ออกไปแล้ว ก็สรุปเลยนะคะสำหรับวันสำคัญต่างๆ หรือว่า ปกสลากที่มีตัวเลขนะคะ ก็ เหลือตัวเลขที่ยังไม่ออกก็จะมี 4713 1556 นะคะ เรามาดูภาพหน้าปกย้อนหลังงวด 16 กันยา 64 นะคะ ซึ่งองค์ประกอบโดยรวมนะคะ แอดคิดว่ามันมีความคล้ายในงวด 16 กันยา 65 นี้มากเลยนะคะ ก็ปี 64 นะคะ มี เป็นโครงการการปรับปรุงสวัสดิการพัฒนาอสม.นะคะ ก็มี มีอสม.นะคะท่านหนึ่งที่ใส่ชุดสีขาวนะคะ ก็มีความคล้ายกับชุดคุณหมอในงวด นี้นะคะ แล้วก็มีกล่องยานะคะ แต่ภาพหน้าปกงวดนี้นะคะ เราไม่มีกล่องยานะคะ มีผู้ป่วย2ท่านนะคะ เป็นผู้หญิงและผู้ชายเนาะ ก็ งวด 16 กันยา 64 นะคะ ออก 935 แล้วก็ 90 นะคะ 9 บนและล่างเลยนะ แอดคิดว่านะคะ 9 นี้น่าจะ มาจาก เดือนกันยานะคะ ก็คือเดือนกันยาก็คือเดือน 9 นะคะ แล้วก็ 3 นี่น่าจะมาจากผู้ คนนะคะที่ใส่ชุดสีฟ้านะคะ 3 ท่านนะคะ แล้วก็คนมีทั้งหมด 5 คนนะคะ ก็จะได้เป็น 935 นะ แล้วก็ สังเกตที่ผู้ชาย ที่เป็นอสม.ใส่ชุดสีขาวนะคะ เขาตรง กระเป๋าเสื้อนะคะ จะเป็นวงกลมนะคะ เหมือน0นะคะ ก็น่าจะมาจากตรงนั้นนะ 90 เรามาดูงวดนี้กันบ้างนะคะ ในภาพหน้าปกนะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับ ผู้ป่วยนะคะ ก็ ผู้ป่วยใน ปกนี้นะคะ มี2ท่านนะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ 2 ตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนทั้งหมดในปกนี้มี3คนนะคะ 9 นะคะ ก็เดือนกันยานะคะ ก็เป็นเดือน 9 นะคะ จับรวมกันเลยนะคะ ก็จะเป็น 329 นะคะ สำหรับภาพหน้าปกงวด 16 กันยานะคะ ก็ สังเกตนะคะว่ามี 3 คนนะคะ แล้วก็ไปย้อนดูนะคะว่าภาพหน้าปก งวดไหนบ้างนะคะ ที่มี 3 คน ก็ เมื่อเราสังเกตนะคะ มันก็ มีตัวเลขนะคะที่ มีตัวเลขคล้ายกันนะคะ ในงวด 2 พฤษภาแล้วก็ 1 มิถุนายนนะคะ มี 6 มี 2 มี 9 นะคะ แล้วก็มี 0 นะคะ เมื่อสังเกตนะคะ เอาชัดๆนะคะ ก็คือ 0 นะคะ ที่เห็นชัดเลย 0 มาล่างนะคะ 2 พฤษภา 09 1 มิถุนา 02 นะคะ ก็งวดนี้นะคะ 0 จะมาล่างไหมนะคะ แอดสังเกตได้ ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ มีหัวใจเพิ่มมานะคะ คือหัวใจมันมี1ดวงนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าฟรีนะคะ มันเป็น สีแดงเหมือนกันเลย คำว่าฟรีนี่น่าจะเป็น0หรือเปล่า แล้วก็หัวใจนะคะ ทุกคนก็จะชอบพูดนะคะ หัวใจมี4ห้องใช่ไหม อาจจะเป็น04หรือเปล่านะคะ แล้วก็ คำว่าฟรีนะคะ ก็0อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ ภาพหน้าปกงวดนี้นะคะ เขาให้ความสำคัญกับ ผู้ป่วยนะคะ ซึ่งผู้ป่วยในภาพหน้าปกงวดนี้นะคะ มี2ท่านนะคะ ก็รวมกันเลยนะคะ เป็น02นะคะ เราดูสูตรลบ3บวก4กันบ้างนะคะ ในงวด 16 สิงหา 16 สิงหานะคะ ตัวเลขนะคะ บวกลบกันแล้วนะคะ ได้ 3575 แล้วก็ 02 32 52 นะคะ ก็ไม่ออกนะคะ สักตัวเลยนะคะ ออกเป็น 538 และ 42 นะคะ แต่ว่า คือ พองวด 1 กันยานะคะ ออกนะคะเป็น 32 นะคะ ก็เป็นตัวกันนั่นเองในสูตรลบ3บวก4นะคะ ก็ กองสลากน่าจะ เริ่มจับได้แล้วนะคะ ว่าสูตรเรานี่มันเข้าเกือบทุกงวดนะคะ เขาเลย เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ให้มาเป็น ออกงวดวันที่ 1 กันยาแทนนะคะ ก็มาดูงวด ที่แล้วกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ได้ 4645 ตัวกันเป็น 31 34 และ 39 นะคะ ก็ผลรางวัล 1 กันยาออก 332 และ 83 นะคะ ก็ไม่เข้าเช่นกันนะคะ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะทำเลียนแบบเหมือนงวดที่แล้วก็คือ เอาของงวด 1 กันยามาออกในงวด 16 กันยานะคะ ก็จะมี 46 45 39 34 31 นะคะ ก็0ลบ3บวก4จริงๆ งวดนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าคือมันไม่เข้า2งวดแล้ว แต่ เราลองทำเลียนแบบเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ที่มัน 32 นะคะ ลองดูงวดนี้นะคะ ว่ามันจะเลียนแบบเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่นะคะ